สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ ก็มาเจอ Tik กับดีน่านะคะ วันนี้มาชมความน่ารักของน้องดีน่านะคะ ดีน่า ดีน่าเอาไปแล้วนะคะ ดีน่า Hvor du hen skat ครับ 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 อ๋อ ครับที่มัว ครับ อยู่ด้านล่างนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ แต่อยู่ด้านล่างนะคะ โอ้โอ้ โอ้ยอ่ะ โอ้ยหนูอยากเล่นนะคะ ดีน่าอยากเล่นนะคะ โอ้ หนูอยากเล่นนะคะแม่หนูอยากเล่นนะคะ โอ้ย ดีน่าอยากเล่นนะคะ ดีน่าอยากเล่นนะคะเล่นกับหนูน้อยเล่นกับหนูน้อยใช่ไหมลูก โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ดีน่าบอกเล่นกับหนูหน่อยสิ เล่นกับหนูหน่อยสิแม่ หนูอยากเล่นนะคะหนูอยากเล่นนะคะ โอ้โห จะให้ขว้างนะคะ จะให้เอาออกแล้วขว้างนะคะ อ้าวอ้าว หมดแล้วลูก เอาอะไรต่อหนูจะเอาอะไรต่อ เอานี้ดีกว่าไหม นี่ เอานี้ดีกว่าไหม นี่ โอ้อะ ก็จะให้เราเล่นด้วยนะคะ ก็จะให้เราเล่นด้วยนะคะ โอ้ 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 อ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เล่นกับหนูหน่อย เล่นกับหนูหน่อย หมดแรงยังลูกหนูหมดแรงยัง หนูหมดแรงยังอ๋อ หนูหมดแรงยังลูก หมดแรงแล้วใช่ไหมลูก เล่นต่อ หนูอยากให้แม่เล่นด้วย โอ้ดีนะโอ้อะ ทีฮะดีนะ ดีนะ นางก็จะวิ่งไปวิ่งมาบนโซฟานะคะ เป็นดีน่าจอมดื้อนะคะจอมแก่นนะคะ ในวันนี้นะคะ วันนี้มา ชมความดื้อนะคะชมความดื้อของน้องดีน่านะคะ ตอนนี้แปดเดือนแล้วนะคะดีน่าแปดเดือนแล้ว นี่ค่ะ น้องดีน่าแปดเดือนแล้วนะคะวันนี้ โอ้โห วันนี้ข้างนอกฝนตกนะคะ เรายังไม่ออกไปกันนะคะ หนูแปดเดือนแล้วใช่ไหมลูก หนูแปดเดือนแล้วใช่ไหมลูกดีน่า หนูแปดเดือนแล้วใช่ไหมลูก นี่มองกล้องหน่อยลูกหนูมองกล้องหน่อยสิลูกแหม อ่ะโชฟาแม่นะลูก ดีนะ เขาสนใจด้านด้านนอกนะคะนอกห้องนะคะ พอเขา ดูดฝุ่นนะคะทำความสะอาดเครื่องทำความร้อนนะคะ ดีนะ ก็จะไม่สนใจเท่าไหร่นะคะแม่ทีนี้ ดีนะ มองดูข้างนอกนะคะโอ้โห ฝนตกนะคะวันนี้ วันนี้ฝนตกนะคะด้านนอก เราก็ยังอยู่ในบ้านอยู่นะคะนี่นะคะ วันนี้ฝนตกเราก็ยังอยู่ในบ้านนะคะ ดีน่าไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะคะใช่ไหมลูก หนูไม่รู้จะเล่นอะไรดีใช่ไหมลูก นี่แหละค่ะก็เป็นความน่ารักของน้องดีน่านะคะในวันนี้นะคะ นั่งนิ่งนะคะนั่งนิ่ง นั่งนิ่งกับที่เดิมๆนะคะ ดีน่างงนะ มองไฟนะคะ มองไฟนะคะงงทำไมลูก กลางวันแม่เปิดไฟทำไมใช่ไหมลูก ดีน่างงแล้วลูก นี่ มาวุ่นวายอะไรกับหนูนักหนาวันนี้ใช่ไหมลูก อ่ะดีนะ Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen, skat? Ja. Hvor skal vi hen? อืมโอเค นั่งได้แล้วใช่ไหมลูก อืม หนูนั่งได้แล้วใช่ไหม โอ้โห เป็นยังไงลูกง่วงแล้ว หนูง่วงละ หนูง่วงละ บอกเรียกหนูทำไมนักหนาใช่ไหมลูก เรียกหนูทำไมนักหนา ใช่ไหมลูก สนใจพ่อนะคะตอนนี้ เรียกหนูทำไมนักหนาใช่ไหมลูก ดีน่านะคะ โอ้โห นี่แหละค่ะ <laughs> ก็เป็นน้องดีน่านะคะในวันนี้นะคะ ความน่ารักสดใสนะคะ <laughs> นี่หนูได้ตุ๊กตาเล่นแล้วนะคะ เอา ตุ๊กตาหนูหล่น ทำไงล่ะทีนี้ ทำไงล่ะ ตุ๊กตาหนูหล่นแล้วอะ ทำอย่างไรล่ะทีนี้ <laughs> เอาเอาเองสิคะ เอาเองสิคะแหม นี่ <laughs> ดีนะคำ มานี่ลูกมา อ้าว ไม่เล่นแล้วเหรอลูก ไม่เล่นแล้วเหรอ <laughs> มานั่งด้วยนะทีนี้ <laughs> อ้าว จะมานั่งด้วยอย่างเงี้ย หนูจะมานั่งด้วยอย่างเงี้ยเหรอ หาอะไรต่ออ่ะอ่ะ <laughs> นี่แหละค่ะก็เป็นความเอาไปอีก <laughs> จะเอาทางไหนลูก <laughs> จะไปทางไหนดีลูก ฮะนี่แหละค่ะก็เป็นการพามาชมน้องดีน่าในวันนี้นะคะ <laughs> ดีนะ <laughs> นี่แหละค่ะ <laughs> อ๋อ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะโอ้ แล้วมาเจอ Tik กับดีน่าใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะโอ้หอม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 สวัสดีค่ะดีนะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนลูกหนูสวัสดีก่อนที่ลูกโอ้หนูเมื่อแล้วลูก โอ้ สวัสดีค่ะ
Love me, love me like my biggest fan. Just love me, love me.